ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม First จี ที ที วี กันอีกแล้ว วันนี้ก็จะมา ประกาศหา เอ้ย ประกาศเรื่องครบแปด แปดร้อย ซับเมื่อไหร่ จะแจกรหัสเกม Crisis Action หนึ่ง รหัส ก็เป็นรหัสตัว วี ไอ พี นะครับ ขอยังไม่บอกอุบไว้ก่อน วี ไอ พี อะไรแต่รับรองสุดยอด แล้วก็ถ้าสำหรับคนที่อยากจะได้ก็ เม้นใต้คลิปไว้ว่า แฮชแท็กว่า แฮชแท็กอยากได้ อยากได้นะครับ เท่านี้เอง แฮชแท็กคำว่าอยากได้ไว้ เดี๋ยวผมจะสุ่มหาผู้โชคดี ตามรูปที่ผมจะขึ้นให้นี่นะครับ อ่า ตามรูปนี้เลยนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอ จบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ ก็สำหรับคนที่อยากได้ก็อย่าลืมเม้นเม้นกันล่ะ และขอ ยอดไลค์กระทืบเลย กระทืบ ขอสักยี่สิบไลค์ก็ได้อะ ถ้าถ้าได้ยี่สิบไลค์นี่คือแจกก่อนแปดร้อยซับนะครับแปดร้อยซับคือ ก็คือต่างหากเลยนะครับ ถ้าได้ครบยี่สิบไลค์ขึ้น ขอยี่สิบไลค์ขึ้นนะครับ ก็สำหรับคนที่ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน ขอบคุณครับ